ช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เดียวสองบังก็ได้
สาม สองหนึ่งไป
ช้างเผือกครับแก้วฟ้าคนสวย
เออ
มา งัวกลับมาพี่บ้านนี่
ปัจจรัตปัจจรัตเร็ว
ที่นี่เลยเดี๋ยวรอ
เอ สุชาติการช่างมีไฟบริสุชาติการช่าง มีบอสุชาติการช่างนะครับ สุชาติการช่างเนี่ยมันต่อแก้วฟ้านะครับคิ้วที่บอกไว้นี่ เบิ่ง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 ซอยกันจะเฝ้าเฮ็ดกัน
เล่นไปเล่นมามันก็บ่ได้เล่น
ยังสี่สิบ
มันสิยาก
อ่าพ่องาม
เออ
เอ้ยสุดยอดนะครับ
เฮ็ดคือสร้างเนี่ยง่วงมันตัว
สุดยอดของการเดิน
ง่วง
ง่วงสร้าง
ทางสุดยอดในเรือเบื้องของระบบ
รอหัวไฟแย้ม
ยอดนะครับเดินดี
แย่แล้ว
ตามเห็นในคลิปมีแต่พี่น้องเมืองที่ละนี่ใบหวย
สร้างกำลังเอาง่วงเกี่ยว เกี่ยวหญ้าเข้าปากเจ้าของนะครับ
ไอ้สุชาติการช่างถ้ามีแจ้งตัวตนเนื้อท่านเด้อเร็วๆเขานะครับเอาคุยปัจจรัฐานะครับข้างบนไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้สุดยอดแล้วล่ะพี่น้องสุดยอดแล้วล่ะช้างเผือกนี่สุดยอดแล้ว
รอหัวไฟเปิดนะครับหัวไฟแย้ม
เอาในหลังในหรือเปล่า
มันกำลังขึ้นไงอยู่
เอ้ยได้เยอะได้เยอะได้เยอะพี่น้องถ้าแบบนี้นี่
เอ้ยบินสูงครับ
โอ้สุดยอดครับนี่เราจังว่าสมมาเป็นไฟซิ่งซ้ำนะครับ
เบา
โอนควัน
ร้อยผ่านไป
ล่างๆจูงออกข้างด้านซ้าย
เดินนิ่มๆ
จูงไปในกลุ่มควันด้านซ้ายนะครับนี่ควันล่างๆ
อ่ะมันเป็นบั้งไฟที่ เลขสูงนะครับเบิ่งกันไปเรื่อย
โอ้ปุ่นปุ่น
ไปเรื่อยๆ
ๆเลขสูงแล้วก็ช่วงแรงๆก็สีลมก็สีบ่ค่อยซอยนะครับ
สอดออกมาแล้ว อาโถ
หัวไฟก็
โอ้ยบินสูงแห้ง
แย้มแล้ว
บินสูงนะครับบินสูงแห้งไฟบางนี่บินสูงแห้ง
ครับผม
เออสุดยอดสุดยอดนะครับ เป็นค่ายมาแรงเลยก็ว่าได้ครับ
นิ่งมากๆ
สุดยอดครับสุดยอดว่าที่ขึ้นได้ครับเออ
ครับน้องเพชรบ้านแพนะครับคุยกันกับปัจจรัตน์เป็นแปดน้ำเด้อคุยกันถามกัน
เดี๋ยวเวลารอมึงอยู่หัวโพดนะครับเด้อผมปวดแขนแล้วตอนนี้นี่ที่หงายหลังแล้ว ฮะ
วัดถอดหลอด
แล้วก็โรคหัวใจ
เงาล่าสิง
แล้วก็โรคหัวใจ
แม่ลูกหัวใจ
ใจอยู่ที่เปรียวๆจังซั่น
ครับพี่น้องเพชรบ้านแพนะครับบังไฟที่ทำเวลาสูงสุดกะเบิ่งเบิ่งบังไฟของแก้วฟ้าคนสวยน้ำเด้อ ครับ ช้างกูอยู่ไหนช้างกูอยู่ไหน ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันละก็ตัวไม่เบาจมูกยาวๆอยู่ใต้งวง ใต้งวงอยู่ใต้งามีหูมีตาหางยาวช้างช้างช้าง
กองจะเป็นโมคีไม่รวยเลย
กองมันงาม
เบาอยู่มันมันก็แซงบ่แซงหกสิบแหม
เป็นบ้าไปแล้วกันเมื่อทุกคนตำรวจ
สามร้อยสิบมันแน่นพักเลย
เออมันบ่ขามมันมันหอด มันก็สิได้อยู่สี่ร้อยสามสิบสี่สิบคิดว่าเด้
บ่หมดบ่แล้ว กุหลาบขาวหัวลอยเหยาะอยู่นี่เลย
แต่ราคาหน้าทานนั่นผ่าน
เท่าไหร่ฮอเท่าไหร่บัด
ไล่ลงไปแล้วกุหลาบขาว
เปลี่ยนท่าพี่น้องเปลี่ยนท่า
หัวสูงอยู่เฮานี่
ตากล้องให้ได้เปลี่ยนท่าเฮ้ยต้องมาเท่าไหร่วะ
นี่ไต่เส้นควัน
อยู่ระหว่างกลุ่มควันนั่นแหละ
เจอแล้วเจอแล้วติดโฟกัสแล้วติดโฟกัสแล้ว
หาสิบเลยจ้ะเดินไปอย่างนี้
ติดโฟกัสแล้วติดโฟกัสแล้ว
ครับ
ห้าสิบผมว่าบ่
แปดสิบแล้ว
ครับ
ห้าสิบสามร้อยสามร้อยสี่สิบนี่สูสีเลข
ครับเบิ่งกันครับเบิ่งกันอ่านี่คือการกา
มันต้องมีลมดอกขึ้นสูงลมแนวนี่มันก็ผ่านรถมือนั่นล่ะ บ่เกี่ยวกับลม
เดี๋ยวแค่นี้ลมมันสิได้หลายกว่านี้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อ๋อตอนนี้ก็เสียหมดแล้วล่ะ
ปวดข้อปวดแขน
ชีวิตเกี่ยวยังก็ล่มอยู่นี่
เอาต่ำลงมาแล้วล่ะต่ำลงมาแล้ว
มามา เที่ยงกันแล้วก็คุยปัจจุบันต่อนะครับปัจจุบันสามสิบหกสิบ
บังโฮมแล้วพี่น้องบังโฮมแล้ว
อีกสามบางถึงงานนี่ก็ถือว่าดีนะครับที่เหลือ จัดเป็นกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสองก็เพียงเรื่องมือนะครับ
ช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันละก็ตัวไม่เบาจมูกยาวๆอยู่ใต้งวงรักอยู่ใต้งวงอยู่ใต้งามีหูมีตาหางยาว
รับทิพย์รับทิพย์
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันละก็ตัวไม่เบาจมูกยาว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 
อยู่ว่าง่วง
ยาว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 ตามลงมา ตึง หาแจ้งมาเลย
ห้าสิบห้า
สี่ร้อยห้าสิบห้า
สี่ร้อยห้าสิบห้าคะแนน
สุดยอด สุดยอด